ก่อนจะเป็น Honda Wave นะครับ มันก็จะเป็นรุ่นเนี้ย ตัวสุดท้ายของ Nova นะครับ เพราะว่าเครื่องมันเป็น2จังหวะ Nova นะครับ นี่ดูรูปทรงนะครับ Honda Wave รุ่นแรกหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้แหละนะครับ แต่เครื่องมันเป็น4จังหวะนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าสมาย2จังหวะ สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องKaLaLandครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาดู รถ Honda 2จังหวะนะครับ รุ่น เก่านะครับ เขาเรียกว่ารุ่นสมายก็เครื่องก็เป็น เครื่องโนวานะครับโนวาแล้วแต่ว่า พวกหุ่นรูปลักษณ์อะไรเนี่ยเขาจะ มาเปลี่ยนเป็นสไตล์รถ ผู้หญิงรถจ่ายตลาดนะครับโนวามันก็จะเป็นโช้คคู่นะครับ มันจะเป็นรุ่นนี้ ก่อนที่จะเป็น Honda Wave นะครับ มันจะเป็นรุ่นนี้ก่อนนะครับ ดูรูปทรงนะครับ เหมือนไหมครับ เหมือน Honda Wave ไหมครับ แต่เครื่องเป็น2จังหวะนะครับ เครื่องมันเป็น รถ2จังหวะ ทีนี้มันมีปัญหาตรงที่ว่า ที่ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูคือเสาเสื้อมันถอนนะครับ ประกอบเข้าไปแล้วมันมีปัญหาเสาถอน อันนี้เรา ถ้าคนไม่รู้นะครับ ถ้าช่างใหม่ๆก็ ถ้าสมมุติว่าเสามันถอนขึ้นต้นหนึ่ง ก็จะเปลี่ยนแค่ต้นเดียวนะครับ แต่ถ้าท่านทำอย่างนั้น ต้นต่อๆไปเวลาเราประกอบเข้าไปเดี๋ยวมันก็จะถอนขึ้นมาตามกัน จนหมดทุกตัวเลย เพราะฉะนั้นเวลาเราตาบเกลียวฝังเสาใหม่ เราจะต้อง ฝังทั้ง4เสานะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับว่า เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆครับ ก่อนจะเป็น Honda Wave นะครับ มันก็จะเป็นรุ่นเนี้ย ตัวสุดท้ายของ Nova นะครับ เพราะว่าเครื่องมันเป็น2จังหวะ Nova นะครับ นี่ดูรูปทรงนะครับ Honda Wave รุ่นแรกหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้แหละนะครับ แต่เครื่องมันเป็น4จังหวะนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าสมาย2จังหวะ นี่นะครับ เสาเสื้อผมได้ถอนออกมาแล้ว มันพอเราประกอบเข้าไปแล้วพอยึดน็อตฝาเสื้อเข้าไปแล้วสตาร์ทเครื่องนะครับ มันจะมีเสียงดังฟิตฟิต มันเหมือนเสียงจามนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ เกลียวตรงเนี้ยเนี่ยข้างในเนี่ยมันรูดขึ้นมา ทีนี้เราจะต้อง ฝังเกลียวใหม่นะครับ ถ้าช่างใหม่ๆเลย เห็นมันถอนต้นเดียวก็จะตาบเกลียวเปลี่ยนเสาแค่ต้นเดียว นะครับ ผมมีประสบการณ์เคยทำแบบนี้นะครับ แล้วทีนี้มันปัญหามันเกิดก็คือ ไอ้ตัว ที่ไม่ได้เปลี่ยนเสานะครับ มันก็จะถอนตามหลังมาเรื่อยๆนะครับ ทีนี้เราก็จะต้องไปซื้อเสาเสื้อใหม่มา เสาเสื้อเก่ามันจะเป็นน็อตเบอร์12นะครับ เดี๋ยวผมให้ดู เสาเสื้อตัวเก่านะครับเนี่ย เกลียวข้างล่างกับข้างบนเนี่ยมันจะเป็นเบอร์เดียวกันเป็นน็อตเบอร์12นะครับ แต่เสาใหม่ เสาเสื้อใหม่เนี่ย นะครับเขาเรียกว่าตาบเกลียวเบอร์แรก ไอ้โคนมันจะเป็นเกลียวหยาบ ด้านบนก็จะเป็นเบอร์12เหมือนเดิมเห็นไหมครับเนี่ย ข้างล่างเป็นเกลียวหยาบ เราก็ใช้ตาบเกลียวนะครับ ตาบเกลียวมันก็จะมีตัวเลขตรงเนี้ยเดี๋ยวนี้มันไม่ชัดแล้ว มันจะเป็น3/8นะครับเนี่ย เราก็ ตาบเกลียวแล้วหมุนลงไปเลย เอาด้ามตาบมา สวมนะครับแล้วก็ตาบลงไปโดยที่เราไม่ต้องใช้สว่านเจาะนำนะครับ ตาบได้เลย อันนี้เขาเรียกว่าตาบเกลียวแรกนะครับเดี๋ยวเรามาตาบกัน ถ้าไม่มีด้ามตาบนะครับถ้าไม่มีด้ามตาบก็ ผมจะใช้ไอตัวตั้งซี่ลวดของรถมอเตอร์ไซค์นะครับแทนด้ามนะครับเนี่ย จับกดแล้วก็หมุนลงไปเลย ถ้าท่านไม่มี ก็ใช้คีมล็อกก็ได้นะครับเนี่ย คีมล็อกจับบริเวณเนี่ย แล้วก็หมุนลงไปเฉยๆนะครับเนี่ยตาบเบอร์แรกมันง่ายมันไม่ต้องเอาสว่านเจาะนำนะครับ หมุนลงไปอย่างนี้นะครับเรื่อยๆจนกว่ามันจะสุดนะครับ ตอนที่เราตาบก็น่าจะเอาน้ำมันเครื่องหยอดลงไปด้วยนะครับมันจะได้หล่อลื่นดอกตาบเราจะได้ไม่หัก เวลา ตาบลงไปนี่ก็พยายาม ค่อยๆนะครับ อย่าไปหมุนแรง หมุนเร็ว ค่อยๆโยก กลับบ้างเพราะว่าเดี๋ยวถ้าดอกตาบหักนะครับงานงอก งานเข้าแล้วมันจะได้แก้เสียเวลา ในระหว่างที่เราตาบนะครับแล้วก็ ใช้น้ำมันเครื่องหยดลงไปหล่อลื่นนะครับ เบอร์ของดอกตาบก็ เดี๋ยวผมจะให้ดูเบอร์นะครับ นี่นะครับถ้าใคร จะไปซื้อดอกตาบก็ใช้เบอร์นี้นะครับเนี่ย 3/8 อะไรเนี่ยเลข เยอะๆนะครับ ไอตัวหลังผมไม่ได้ดูนะครับผมดูแต่ตัวหน้า เนี่ยครับ 3/8 ถ้าจะซื้อมาใช้นะครับเนี่ย เบอร์นี้นะครับ มันจะเป็นเกลียวแรก ถ้าไม่มั่นใจท่านผู้ชมก็ลองเวลาไปซื้อนะครับลองวัดเกลียวแบบเนี้ยนะครับ เอาเกลียววางใส่กันเนี่ยมันจะลงร่องพอดี กันพลาดนะครับเวลาไปซื้อเสาเสื้อนะครับ เกลียวมันเหลือนะครับเกลียวมันยาวไปเราจะต้องตัดเกลียวทิ้ง ขนขึ้นมาก่อน เกลียวมันยาวไปหน่อยนะครับทีนี้เราจะต้องตัดเกลียวทิ้งเนี่ยตรงบริเวณเนี่ยนะครับตัดทิ้งไปเลยนะครับ ในระหว่างที่ขันเข้าเกิดอุบัติเหตุ เกลียวขาดครับ ถ้าช่างใหม่มาฝังเสาแบบนี้ก็ควรจะดูเกลียวด้านบนด้วยนะครับแล้วก็ตัดถ้ามันยาวเกินไปก็ตัดเกลียวทิ้งด้านบนทิ้งด้วยนะครับเกลียวด้านล่างด้วยมันจะได้ไม่ไปชน น็อตตัวเมียนะครับแล้วมันก็จะขาดแบบเนี้ยนะครับ ผมก็เลยได้อุบัติเหตุแบบนี้ก็เลยเอามาลงให้ช่างใหม่นะครับได้ดูกันเพื่อเป็นอุทาหรณ์นะครับจะได้ไม่เสียเวลานะครับอย่าลืมกดติดตามช่องKaLaLandครับเพื่อนๆครับคุณผู้ชมครับสวัสดี